ครับ คุณแบงค์จะมาโชว์ วันนี้เขา ธุระว่างครับเขาบอกว่าตามตัวมาได้ อยู่ที่ช่อมะม่วงสาย2
อ๋อครับบอกเขาได้เลยว่าตาย
คุณแบงค์จะมาสาธิตการตก ปลาสวายของที่นี่ครับเหยื่อจะเป็นขนมปังลูกเกด ที่บ่อมีขายถุงละ50ยังไงครับคุณแบงค์
ยัง
วันนี้ยังนะครับ เป็นไงครับมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งแต่10 โมงครับ
โมงครับเขาว่าอกหักมาครับวันนี้
นิดนึงครับ
นิดนึงนะครับวันนี้ โดนแฟนทิ้งนะครับเลยหนี มาทำใจที่บ่อตกปลาครับวันนี้ ร้องไห้อยู่พักหนึ่งนะครับ
<laughs>
ยังไงครับ เงียบครับวันนี้บรรยากาศของวันเสาร์ เป็นปกติแล้ว
ปิดบ่อครับปิดบ่อไม่ให้ใครเข้าครับ
คุณแบงค์วันนี้เหมาบ่อครับ เมื่อกี้ลูกค้ามาถามราคาเท่าไหร่คุณแบงค์บอกบ่อปิดเฉยเลยครับเอาแล้วครับ คุณแบงค์โชว์แล้วครับ ครับ คุณแบงค์ครับ วันนี้คุณจะเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าครับ
นิดนึง
ไม่ลงน้ำนะครับวันนี้
ไม่ลงครับ
ไม่ลงนะครับ
เมื่อกี้เกือบลง
คันตัวนี้เป็น Black Hammer นะครับกระรอกของ Pioneer เบอร์ 6,000 เอ็นอยู่ที่30 ปอนด์
โหลดเปล่าบอกเขาไป
เอ็นโหลดนะครับ30 ปอนด์ คุณแบงค์บอกทำอะไรคุณภรรยาไม่ได้ครับเลยมา
ทำกับปลา
ทำกับปลาแทนครับ นี่ เป็นไงครับคุณแบงค์สักกี่โลครับ
ประมาณ4 โล
มี4 โลนะครับคุณแบงค์บอก
ได้
ปลาที่นี่ค่อนข้างจะกินไวนะครับ หย่อนปุ๊บไม่ถึงนาทีกินปั๊บ เรื่องไม่มีคนมาตกเลยครับ เลยเขาเลยโชว์เป็นขวัญตาให้ผู้ชมไปวันนี้ ปลาบอกหิวเหลือเกินวันนี้ดามแล้วครับ นะครับคุณแบงค์ เป็นไงครับคุณแบงค์ โอเคครับ นะครับคุณแบงค์มีอะไรจะบอกทิ้งท้ายช่วงหลังนะครับ
มาตกกันเยอะๆนะครับ
ครับ ครับคุณมีส่วนได้ส่วนเสียก็บอกหรือเปล่าครับเนี่ยถึงได้ชวนไม่มีนะครับอ๋ออยากให้มาตกกันนะครับ
ไม่มีครับ
ว่าไงครับ แค่นี้ครับโอเคครับคุณแบงค์ยกมือหน่อยครับยกมือครับ